มาเซราติประเทศไทย เปิดตัวมาเซราติ กรันทูริสโมโฉมใหม่อย่างเป็นทางการ นับเป็นการเปิดตำนานบทใหม่ ที่เริ่มขึ้นจากมาเซราติ เอ หก หนึ่งพันห้าร้อย เมื่อ เจ็ดสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา โดยเป็นยนตกรรมสไตล์ จี ที ที่เป็นการผสมผสานอย่างลงตัวของสมรรถนะแบบรถสปอร์ตเข้ากับความสะดวกสบาย เพื่อรองรับการขับทางไกล พร้อมเปิดรับจองทั้ง สาม รุ่นย่อย คือ โมเดนา โทฟิโอ และสุดยอดนวัตกรรมรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นโฟโกเล่ที่แปลว่าสายฟ้าในภาษาอิตาเลียน ภายใต้คอนเซปต์ The Other Just Travel ที่มอบประสบการณ์พิเศษมากกว่าคำว่าการเดินทาง
จุดเด่นที่ในแง่ของการที่มี storytelling ของตัวแบรนด์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเรายังมีในแง่ของตัวสมรรถนะนะครับ ซึ่งถือว่ารถรุ่นนี้เป็นตัวที่อยู่ใน segment ที่เป็น ที่นั่งขนาดสองบวกสองนะครับสองบวกสองหมายความว่าเป็นรถสปอร์ตสองประตูที่ที่นั่งด้านหลัง แถวสองสามารถเข้าไปนั่งได้อย่างสบายด้วยเช่นเดียวกัน และนอกเหนือจากนี้นะครับเรายังมีตัวแพลตฟอร์มที่เปิดออกมา สอง แพลตฟอร์มสำหรับรถรุ่นนี้ก็คือแพลตฟอร์มที่เป็นเครื่องยนต์ล้วนนะครับสองรุ่น โมเดนาที่มีแรงม้า สี่ร้อยเก้าสิบ แรงม้า และ Trofeo ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้า ซึ่ง เครื่องยนต์ที่เราเอามาใช้นะครับ ตัวนี้เป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากตัว เอ็ม ซี ยี่สิบ และสิ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัว Folgore Folgore เป็นภาษาอิตาลีแปลว่าสายฟ้า ซึ่งแน่นอนครับ เราใช้ชื่อนี้สำหรับการนำมาใช้กับรถที่เป็นไฟฟ้าล้วนเป็น บี อี วี คันแรกของ Maserati และก็ถือว่าเป็น บี อี วี ที่อยู่ใน Sport Segment คันแรกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ